ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนด้อยโอกาสค่ะ ที่โรงเรียนชลประทานปราณบุรีสาขาบ้านวังปา หมู่ สอง ตำบลเขาเจ้า อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายปรีดาสุขใจ ในอำเภอปราณบุรี ดร.อดิศรเฉลิมชนลักษณ์ลีลาวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง นายการโพดอกไม้ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปราณบุรี เป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา โดยมีหัวหน้าส่วนข้าราชการ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด กิ่งกาชาดปราณบุรี ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าประชาชนจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมพิธี มีนายปรีชาบุญประสมครูอัตราจ้างและนักเรียนให้การต้อนรับ นายปรีชาบุญประสมครูอัตราจ้างกล่าวว่า สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมามีครูเกษียณไปเหลือครูเพียงคนเดียว มีเด็กนักเรียน สามสิบ คนต้องรับภาระเรื่องการเรียนการสอน ทำอาหารเลี้ยงเด็กรับส่งเด็กทางเรือ ทำให้ไม่สามารถดูแลเด็กได้ไม่ทั่วถึง ก็อยากได้ครูเพิ่มเพื่อจะสอนในวิชาต่างๆ
ผ้าป่าคราวนี้จะช่วยความเดือดร้อนได้บ้างไหมครับ
ได้ได้ช่วยได้ครับ ช่วยได้สำคัญมากเลยครับ เพราะว่า
อืม
เราเราได้ผ้าป่านี้จากพี่น้องเอ่อผู้ใจบุญทุกท่านเนี่ยเรามาช่วยเติมเต็มตรงนี้คือว่าได้เอาเงินเนี้ยไปจ้างคุณครูขึ้นมาช่วยสอนคนครับ
อืม อืม ในส่วนนี้ของใน
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านนายอำเภอก็เป็นประธาน
ครับเป็นตัวตั้งตัวตีและริเริ่มคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นมีประโยชน์มากครับมีประโยชน์ต่อโรงเรียนต่อชุมชนนี้มาก
อืม อืม อืม
เพราะว่าท่านให้ความสำคัญในชุมชนนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนที่ว่า
เจ๊ อยากจะขอบคุณยังไงบ้างครับ
เราต้องต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอครับที่มีความเมตตากรุณาที่เห็นโรงเรียนที่ว่ามีเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยแล้วก็มีได้มีอ่าการเรียนการสอนมีอะไรเพิ่มขึ้นมีอะไรที่ในในอำเภอช่วยสอนช่วยนำเข้ามาเยอะมากเลยครับ
อืม
สร้างความให้เรามีชีวิตที่เปลี่ยนไปครับอย่างเช่นว่าได้ถังน้ำได้เครื่องกรองน้ำมานี่ท่านนายอำเภอจะจัดให้แล้วก็ตอนนี้มีการทอดผ้าป่าและจัดครูขึ้นมาช่วยสอนโอ้โฮดีมากเลยครับดีใจมากเลยครับ
อืม ครับ
เงินที่ได้จากการทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ จำนวนทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบแปดบาทจุดเก้าสิบเก้า สตางค์ ซึ่งจะนำเงินส่วนนี้จัดหาครูอัตราจ้างเพิ่ม เพื่อให้การพัฒนาการศึกษาการเรียนการสอน และการดูแลเด็กนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทั่วถึง นอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตศรัทธานำอุปกรณ์การเรียนการสอน เสื้อชูชีพ ของเล่นด้านพัฒนาทางสมองมอบให้ รวมถึงหลายหน่วยงานได้นำอาหารคาวหวานมาเลี้ยงอีกด้วย นายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรีกล่าวว่า วันนี้มาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้ ช่วยจัดหาครูอัตราจ้างเพิ่ม เพื่อที่จะพัฒนาทางด้านวิชาการให้ลูกๆนักเรียน ซึ่งตรงนี้เป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นในการทอดผ้าป่าสามัคคี ก็คิดว่าจะได้งบประมาณสำหรับจ้างครูอัตราจ้างเพิ่มได้ สองถึงสาม ปี แต่หลังจากนี้ทางเขตพื้นที่ของโรงเรียนก็กำลังแก้ไขปัญหา ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมา และที่ไม่ได้เดินทางมากรุณาให้ความช่วยเหลือสมทบทุนการศึกษา ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับวันนี้นะครับที่โรงเรียนชลประทานปราณบุรีสาขาบ้านวังปาหมู่ที่สองตำบลเขาเจ้านะครับสิ่งที่พวกเรามารวมกันณสถานที่แห่งนี้ก็คือพวกเรามาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้นะครับในปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรียนสาขานะครับมีลูกๆนักเรียนอยู่สามสิบคนเปิดการเรียนการสอนนะครับอนุบาลหนึ่งจนถึงป หก เก้าชั้นปีแต่ว่ามีครูอัตราจ้างเพียงท่านเดียว
อืม
นะครับ สิ่งที่พวกเราช่วยกันเนี่ยก็คือเราจะจัดหาครูมาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะพัฒนา ทางด้านวิชาการให้ลูกๆนักเรียนที่นี่สามารถได้รับเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นนะครับในการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับเราคิดว่าเราน่าจะได้ งบประมาณสำหรับจ้างครูอัตราจ้างเนี่ยมาเพิ่มเนี่ยสองถึงสามปีนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยทางเขตพื้นที่ทางโรงเรียนก็กำลังแก้ปัญหาจริงๆเรามีกรอบตาว่างนะครับแต่ว่าเรื่องของการสรรหาเนี่ยนะครับมันมัน ยังไม่เพียงพอนะครับคุณครูที่สอบได้ไม่เลือกที่นี่นะครับแต่ว่าคิดว่าหลังจากนี้กฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คงจะทำให้เราสามารถสรรหาคุณครูมาทำการเรียนการสอนที่นี่ได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางหรือไม่ได้เดินทางมาแต่ว่ากรุณาได้กันช่วยเหลือนะครับได้สมทบทุนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณมากครับ
อืม